ใครเคยเจอปัญหาลูกน้องจะกินกระบาลเอาคะ มาค่ะ เดี๋ยวครูจะมาบอกคำตอบ หลายๆคนนะคะ กลัวลูกน้องจะหายนะคะครูมีเพื่อนคนหนึ่งเขามีลูกน้องนะคะ เป็นแม่บ้านนะคะเขากลัวแม่บ้านจะหนีหายค่ะเขาแบบเอาใจทุกอย่างนะคะ อาหารการกินนะคะ ก็ให้เหมือนกับที่เรากินเลย หรือกลัวลูกน้องลาออก กลัวจะหาแม่บ้านไม่ได้ แม่บ้านหายากมากๆ บางครั้งนะคะ คุณกำลังทำให้ลูกน้องของคุณเข้าใจผิดแล้วก็สำคัญตัวผิดว่าตัวเองเนี่ยมีมูลค่า ถ้าคุณคิดว่าใครๆก็อยากจะมาทำงานกับคุณน่ะครูเชื่อว่าคุณน่ะจะหาลูกจ้างได้ดีๆมากๆเลย แต่ถ้าคุณมองว่าใครจะมาทำงานกับฉัน พลังงานที่คุณส่งออกไปอะค่ะ ลูกจ้างเขารับได้นะคะ เขารู้ค่ะว่าคุณน่ะไม่มีปัญญาหาลูกจ้างได้ดีเท่าฉันหรอก แต่ถ้ากลับกันนะคะ คุณส่งพลังงานกลับไปว่าใครๆอะเขาก็อยากทำงานกับบริษัทฉัน ใครๆเขาก็อยากจะมาทำงานกับฉัน แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ทุกอย่างทุกวันนี้นะคะ คุณสามารถจ้างเอาซอร์สได้ คุณไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องง้อใคร เพราะคุณอย่าลืมว่าถ้าเรานะคะมั่นใจว่าบริษัทเราดี เรามั่นใจว่าเราตอบแทนเขาได้ เรามั่นใจว่าเรามีสวัสดิการที่มั่นคง ใครๆก็อยากทำงานกับคุณค่ะ ลูกจ้างสมัยนี้นะคะ หาง่ายมากๆค่ะ ดีดนิ้วเองค่ะ แล้วคุณเนี่ยจะต้องมั่นใจในบริษัทของตัวคุณเอง แล้วคุณจะได้พนักงานที่เขารักคุณจริงๆ และเต็มไปด้วยความสามารถมากกว่าคุณต้องมานั่งง้อเขาค่ะ